เดี๋ยวข้ามสู่ตอนนี้เรากำลังหาข้าวจ้าว ข้าวจ้าวข้าวสวยนะครับเฮ้ยข้าวจ้าวกับข้าวสากนะครับ เมื่อกี้มันหลุดออกไปตอนกลางคืนนะครับไม่คิดได้วิ่งนานขนาดนั้น ไฟที่อยู่ทางหน้าวัดนะครับ จะเป็นไฟทอง ทุกคนในหมู่บ้านกำลังตามหาบักข้าวจ้าวอยู่นะครับผม ตอนกลางคืนมันไม่ค่อยแลนออกไปนะครับ ตอนนี้มันแลนออกไปตอนนี้เขากำลังขับมาใส่น้ำมันอยู่ครับ คิดว่าเมื่อกี้เราโทรไอ้บางโทรมาบอกว่าอยู่หน้าวัดคิดว่าแลนมันแลนหายไปเลย ประมาณเป็น เกือบ20 นาทีนะครับ ที่หายไปครับผม มันก็หายไปโดนปานี่นะ จ้าได้หรอวะ ฮะ
เดี๋ยวมันจะใช่ล่ะ
ไอ้เบอร์
โอ้มันไม่จอดนี่
สูถือตีแท้สูถือตีจังได้กับบอรอด เอ้าจานี่มา
ว่าไอ้ที่มันเนี่ยว่านี้
มาเก่งไปไหน เดี๋ยวดิบ่แม่นบ่เนี่ย ไปทางมันหน่อยลูกมันเฮีย ป๊าดคือไงเดี๋ยวมึงโดนตีแน่โดนตีแน่ จักอุ้มขึ้นรถเลย อุ้มขึ้นหลังรถเลย สูถึกตีแท้สูถึกตีแท้สูเหนียวมากย่ายยังสูนน้ำมาน่ะ มอบเลยสูมอบเลย แมงเงินบ่หาแต่เรื่องสู แต่ละมือนี่
ทางครับผมเพื่อน
เออ ยังครับบ่วะ เอ้าหน้าวัดอีก เอาถ่ายไหมถ่ายไหม <laughs> จับมาได้แล้วสองตัวเอาไปมอบครับ เดี๋ยวจะไปมอบให้ยายนะครับ ถึกตีเล่นคุลุนคุลุนออกบ้านสองตัวสู้ ถือจังได้สู้กับพอรอดถึกตี สั่งเมาเลย อย่าหลังนะ อย่าโดดนะ คนน้ำหามึงเบิดบ้านมึงอ่ะ มาอยู่วัด มองเล่นสู้บ่อยู่วัดอ่ะ อีสางนี่ก็เลียนน้ำเขามึงอ่ะมึง พอแล้วพอแล้ว สองตัวอีสางครับบักเจ้า อยู่วัดอยู่วัดพออยู่วัด ผมเป็นคนจับได้ผมตรงไหนก็น้ำจับ เอาไปมอบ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  มาแล้ว จับได้แล้วครับ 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 จับได้แล้วยาย จับได้แล้ว ลงโทษเลย ตีเลย ตีเลย อนุญาต เอาเลย เอาให้เข็ดเลย เอาเลย ยาย ศูนย์มาได้มึง มึงมานี่ ขาเป๋ๆ แล่นนำอยู่กุกเขกกุกเขกอยู่หั่นน่ะ
โอ้ นี่นะไปอยู่วัดแม่นบ่
เมื่อย เออ ยายบอก
เดี๋ยวมื้ออื่นกูจัดให้
เออ เดี๋ยวมื้ออื่นกูจัดให้ มึงอยากไปอยู่วัดแม่นบ่ เดี๋ยวมื้ออื่นกูจัดให้ ไง
โคตรแล้ว
เออ
ออก ข้าไปไหนก็ออก
ออกหาแม่มึงอย่าง เออ บอยต้องช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ เนี่ย บอย บักโจกนี่ บักโจกนี่ เอาอีกด้วยแม่ อีกด้วย อีกด้วย
เฮ้ย
น้ำ มาหาพ่อ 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 มา มาหาพ่อ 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 โอ้ ยายตีมาหาพ่อ มาหาพ่อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็น หาพ่อ หาพ่อ โอ้ ไปไป พ่อไปไหนมา พ่อไปไหนมา ถึงด่าตัวสู เออ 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 ไปกินน้ำให้อิ่มไปลูกไป ยายไม่ตีละ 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 กินน้ำให้อิ่ม กินน้ำให้อิ่ม กินน้ำให้อิ่มก่อน น้ำก็อยากกิน ย่านกัน ย่านกันถึงตี
ดีนะอีนี่บ่ว่า
นี่นี่ออกช่วยเลย
ไก่ยักตัวผู้นี่
โอ้ย อีนี่ โอ้ย มักตัวกินไก่
บ่แม่นอันกะละมังน้ำหมาไง
หาแต่เดียว นั่งลง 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 ขอโทษยายก่อน ยาย เอานั่งลงนะแม่ ขอโทษยาย ขอโทษยาย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว <laughs> ย่าน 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 แม่อีสานนั่งนะแม่
นั่งลง
นั่งลง นั่งลง นั่งลง เขาสั่งนั่งลง สั่งนั่งลง
นั่งลงแล้วขอโทษ
นั่งลง นั่งลง ขอโทษยาย เออ เออ เท่าตีนมัน
กูสุดแล้ว
บักนั่นเฮีย <laughs> วันนี้อย่าไปแล้วบักเจ้า
ปวดแล้ว
เดือดร้อนไปก่อน
เดือดร้อนแม่ธรณีเนี่ยยามใดก็ได้
ไหวไหมธรณี มาเฮียไหวไหมธรณีนะ เดือดร้อนแม่ธรณีตลอด คือบ่เอิ้นมัน เออ คือบ่เอิ้นมันใส่หม้อนึ่งบุญ ของไว้เด้อบัดนี้